ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม JoHam นะครับวันนี้จะมารีวิวรหัส PES นะครับ ก็รหัสก็ประมาณนี้ครับไม่ได้เติมนะครับแบบนี้ จะขอทำสุ่มดูแพ็คก่อนมีแพ็คอะไรสุ่มบ้างนะครับ สุดท้ายลงมา เนี่ยตั้งแต่ก็มีประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คนนะครับ ไม่ได้เติมเลยสักบาทนะครับตอนนี้เล่นฟรีๆเล่นเรื่อยๆครับ นี่ครับมี วี ดี ซี อุดหลายหลายร่างเลยครับสุ่มได้โชคดีมากๆเลย มีหลายพวกไอคอนก็มีหลายตัวนะครับ สุ่มได้โชคดีมาก ตัวโปรดก็เป็นโจชัวคิมมิชครับ เยอะจังวะ เล่นไม่หมดแน่นอน การ์ดม่วงการ์ดเขียวก็มีเยอะอยู่นะครับ บางการ์ดก็ ดีครับบางการ์ดก็ไม่ค่อยดีครับ manager นะครับโค้ชก็มีประมาณสี่ตัวนะครับไม่ได้เติมไม่ได้ใช้อะไรเลย ชุดก็มีประมาณนี้ครับชุดฟรีหมดเลยครับ ก็ต่อเลยครับไปดูแผนการเล่นนะครับอันนี้เป็นแผนของผมนะครับแผนวิ่งเร็วนะครับนักเตะทุกตัวจะวิ่งเร็วหมดเลยนะครับก็เร็วนะครับเร็วผมดูมาแล้วครับบางตัววิ่ง เก้าสิบ เก้าสิบห้าขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีมผม มีการ์ด X นะครับการ์ด X ก็คือรวมการ์ดเขียวการ์ดม่วงนะครับ ที่สุ่มได้มาก็มีการ์ด สีเหลืองคนคืออะไรไม่รู้จักกันนะครับขออภัยครับ อันนี้เป็นทีมเอาไว้เล่นเรื่อยๆครับชิวๆครับ สุ่มแม่ตูลามตูลามมาเล่นแทน นี่ดีกว่า มีอะไรอีกบ้าง ฮาแลนด์สำรอง แทนแทน แทนคาซิโดไม่รู้ มาดูทีมบาเยิร์นกันต่อนะครับบาเยิร์นมิวนิกก็มีประมาณนี้นะครับนักเตะไม่ได้เยอะเลยผมหาไม่ได้มันหายากนะครับโอเคครับไปกันต่อครับ โอเคอันนี้ก็เป็นทีมลิเวอร์พูลทีมโปรดของผมเองนะครับก็นักเตะมีตึงๆก็มี นูนเยสนะครับร่างโชว์ไทม์ที่หม่งเก่งมากๆวิ่งก็เร็วหาช่องก็ดี โอเคไปดูทีมอื่นกันต่อครับ โอเคทีมนี้ก็เป็นทีมบาร์เซโลนา เอฟ ซี นะครับ ก็นักเตะก็มีประมาณนี้นะครับมี ตึงๆก็มีแต่ประตูครับ สุ่มได้ตอนแรกมันตันร้อยมันตันเก้าสิบแปดผมก็งงเหมือนกัน ก็เสียดายเลย โอเคครับสำรองก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคครับไปทีมต่อไปเลยครับอันนี้ก็เป็นทีม ทีมกดกดดิทีมอะไร อย่าเลือกนานโบนัสก็ได้แอมไทยก็ได้ เป็นทีมโบนัสนะครับ ก็คือเป็นทีมเล่น เอ ไอ นะครับ กดโบนัสตามใจชอบ กด auto auto player ทีมหลักผมแอมไทยแลนด์นะครับ ตัวก็มีประมาณนี้หน้าคู่นะเอ็มบัปเป้กับอีเวอร์แล้วก็มีกลางสามนะครับ เนย์มาร์สไนเดอร์จูดนะครับ ก็กลางรับก็โจโชคิมมิกกับตัวโปรดครับ ตัวนี้เป็นตัวอีเวอร์หาช่องโคตรดีผมสุ่มได้แลกมาครับ ไม่รู้แลกหรือสุ่มได้นะครับ หาช่องโคตรดียิงไปห้าร้อยประตูลงไปสองร้อยนัดนะครับ ค่าพลังโคตรดีผมโคตรชอบเลย มันก็ไม่ได้มันค่าพลังก็ไม่ได้สวยแต่ว่ามันหาช่องดียิงแรงอะไรประมาณนั้นครับพลิกบอลโคตรเก่งอ่ะค่าพลังประมาณนี้นะครับบงลง balance ก็ดีนะครับ อันนี้ก็เป็น booster นะครับท่าสกงท่า skill นะหลังก็ตึงๆครับเอ็มบัปเป้ก็ล่างแจกหรือเปล่าวะจำไม่ได้ร่างนี้ก็คนใช้กันเยอะนะครับใช้เยอะก็เก่งตัวนี้เนย์มาร์ตัวนี้ล่างแจก ผมเล่นตั้งแต่หกเล่นตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับจูดก็เก่งตัวนี้ ตัวนี้เก่งสุดได้อีเวอร์ของหน้าจูดก็เก่งครับเล่นได้ตัวนี้ ส่งบอลแจกบอลดีนะตัวชูคิมิตัวโปรดเลยฮะบล็อกบล็อกโคตรดี โอเคตัวตัวต่อไปก็น่าจะเป็นอืมเป็นไอ้คอตากุต้านะครับ หลังเล่นหลังได้แล้วก็ตัวนี้ตัวนี่กัปตันตัวโหดฟ้าไม่คิมบาเออร์ครับกัปตันตัวโหดนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นโทนี่อาดัมนะครับ หลังอาร์เซนอลนะครับเบนไวท์นะครับ ตัวเปิดโมงนะครับ ตัวนี้โคตรเก่งประตูก็เป็นดิเบอร์โกตัวครับล่างสตาร์พาร์ทล่างพาร์ทสำรองก็มีประมาณนี้นะครับตึงๆสำรอง มีหลายตัวเลยคาฟูผมไม่เอาลงนะครับ มันแล้วก็กองหน้าอีกคนนะโคโลโมนี่ครับ ตัวนี้ก็เก่งนะ ผมชอบในฟีฟ่านะครับ มันเล่นดีนะตัวนี้ แทนปั๊บแทนใครดีวะ หาแทนยากเพราะว่า ตัวอื่นผมก็ชอบ ตัวนี้ก็ชอบมันก็โหดๆเหมือนกันนะครับ แทนใครอ่ะ แทนใครดีวะนุนเยสอ่ะผมน่าจะแทนนุนเยสนี่อัพนี่อัพตามสูตรของอัพปีบอกนะครับ ช่อง TikTok ก็ทีมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้เติมก็โหดอยู่นะครับ พอเล่นได้นะครับดิวิชั่นก็ดิวิชั่นเก้าผมไม่ได้เล่นดิวิชั่นนะชอบเล่น skill มากกว่า skill เท่เวลาเล่น โอ้โห อะไรวะ ได้อะไรวะเนี่ย บวก speed เอ้ยกองหน้าได้นี่ speed balance stamina ไม่รู้ว่าใส่ไปก่อนนะวะเฮ้ยตันร้อยแล้วว่ะมันตันร้อยอะร้อยหนึ่งว่ะ ไม่ได้ลงสักนัด ประตูก็ไม่มี โชว์ไทม์โคตรดีอะ ทำมา สุดจ้า ค่าทีมก็ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ ตัวแจกฟรีก็เยอะอยู่ ผมก็โชคดีได้มันมา โอเค มีเงินเงินก็สามล้าน จริงมีเยอะกว่านี้ผมผมไปซื้อตัวมาเล่น ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาชมคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย